ในวันนี้ผมนายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัย รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาร่วมงานและร่วมเปิดงานนะครับ ในวันนี้ที่เราใช้ชื่อว่า แนวทางสุขภาพยุคโควิด โดยการเน้นใช้สติสมาธิปัญญาครับในการดูแลสุขภาพตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาตลอด สอง ปีนะครับ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระปัญญานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์ สวัสดี พุทธสาวก พุทธสาวิกา ทั่วประเทศนะครับ รวมไปจนถึงประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ในวันนี้ผมนายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัย รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาร่วมงานและร่วมเปิดงานนะครับ ในวันนี้ที่เราใช้ชื่อว่า แนวทางสุขภาพยุคโควิด โดยการเน้นใช้สติสมาธิปัญญาครับในการดูแลสุขภาพตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาตลอด สอง ปีนะครับ การที่ประชาชนนะครับ สนใจดูแลสุขภาพตนเอง ให้มีสุขภาพที่ดี อันนี้ถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันโรคทางธรรมชาติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายสุขภาพกาย สุขภาพใจนะครับ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันนอกเหนือไปจากการฉีดวัคซีนซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราครับ ที่ผ่านมาครับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมมือนะครับกับภาคีเครือข่าย ร่วมมือกับทาง พุทธสมาคมนะครับ ร่วมมือกับทางพระมหาเถรสมาคม แล้วก็เครือข่ายวัดทั่วประเทศครับ ได้การขับเคลื่อนงานที่เรียกว่าวัดส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มีวัดส่งเสริมสุขภาพที่ได้ดำเนินการนะครับ เพื่อให้พระสงฆ์เองให้กับ บุคลากรที่อยู่ในวัดรวมไปจนถึงชุมชนและที่สำคัญก็คือผู้สูงอายุที่มาร่วมทำกิจกรรมทางศาสนาที่วัดได้มีสุขภาพที่ดีภายใต้แนวคิดเรื่องของสุขภาพดีที่วัดนะครับโดยวัดเป็นผู้นำชุมชนในการส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดีทั้งทางกายทางใจโดยอิงทางหลักธรรมทางพุทธศาสนาเข้ามาใช้ขณะนี้มีวัดส่งเสริมสุขภาพทั่วประเทศเนี่ยผ่านเกือบ หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการขยายผลนะครับรวมไปจนถึงการอบรมพระคิลานุปัฏฐากนะครับเหมือนเป็นพระผู้นำในแต่ละวัดให้เป็นผู้นำในเรื่องของการ เป็นตัวอย่างของมีสุขภาพที่ดีครับ ในวันนี้เองครับ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรค่อนข้างเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยผู้สูงอายุนะครับมีท่านเพ็ญวดีวิโรจน์วงศ์นายกสมาคมการกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุ พลเอกสมโพธินะครับนนทชัยที่ปรึกษามูลนิธิเพื่อพระสงฆ์อาพาธแล้วก็ยังมี ภาคีเครือข่ายสำคัญครับโรงพยาบาลด็อกเตอร์เฮลท์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับในการร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานในวันนี้ครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับที่ทางพุทธสาวกพุทธสาวิกานะครับรวมไปจนถึงพี่น้องประชาชนที่ร่วมรายการในวันนี้ครับจะได้นำเอาความรู้นะครับที่ได้จากการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นำไปใช้ในการดูแลสุขภาพตนเองเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งสถานการณ์มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทครับเราก็มาร่วมกันดูแลสุขภาพตัวเองนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางที่มีแนวโน้มถ้าติดเชื้อแล้วนะครับก็อาจจะมีอาการหนักได้ว่าจะดูแลสุขภาพอย่างไรในยุคโควิดเรื่องของอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนเรื่องของอารมณ์นะครับเรื่องของสุขภาพช่องปากเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีและเมื่อเจ็บป่วยควรจะดูแลตนเองเบื้องต้นอย่างไรรวมไปโดยใช้แนวคิดทางด้านสติสมาธินะครับปัญญาทางพุทธศาสนาเนี่ยมาช่วยในการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพตนเองครับในวันนี้ผมนายแพทย์เอกชัย เพ็ญศรีวัชรารองอธิบดีกรมอนามัยนะครับก็ขอเปิดนะครับงาน แนวทางสุขภาพยุคโควิดครับดูแลตนเองโดยใช้สติ สมาธิปัญญาครับขอบคุณครับ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป